จะมา ตอนแรกจะมาไหว้พระ วัดไร่ขิง เอาไปเอามามาประจวบเหมาะกับ งานประจำปีพอดี งานประจำปีปิดทองไหว้พระวัดไร่ขิงพอดี ทุกคนทุกท่าน ก็เลยกลายเป็น คึกคึกโครมเลย แนะนำทุกคนทุกท่านก็ไปชมบรรยากาศ ประจวบเหมาะกับงานประจำปีพอดี โอ้โห ตั้งแต่ทางเข้าเลย โอ้โห
นี่ก็ที่วัดนะเนี่ย
ฮะ ทำไมอ่ะ
พระมาวัดจริงๆ ตลาดของวัด
อันนี้มันงานประจำปี
พระช้อปปิ้ง
มางานประจำปีพอดีเรามาประจวบกับงานประจำปี
เป็นที่ของวัดพระมาช้อปปิ้ง
โอ้โห ตลาด
นี่ไงที่เขาประกาศว่าอะไรอะไรแตกเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ โอ้โหเยอะจริงๆ
ผัดไม่เป็นกินไม่เป็น
วันนี้พามากินโดยเฉพาะเลยอ่ะ รถมารถมา หลบรถเลย ตกลงมาไหว้พระหรือมากินก็ไม่รู้ ดังขึ้นชื่อ โอ้ วันนี้วันอาทิตย์ด้วย อ่ะ ใช่อาจารย์ก็จะไปท่าน้ำไง เขาหาท่าน้ำอยู่ อาจารย์จะพาไปท่าน้ำฮะ ไปท่าน้ำหรือไปปล่อยปลาหรือไปไหว้พระนี่แหละ เออ
นะธรรมังนะธรรมังนะ มาหนูน้อย นะฐานะนะเสมาเถิดเถิดพนักงานโดยพันธกองเป็นข้าวเป็นของนมปะทะนะชาดีติ แบมือลูกแบมือ สวัสดีครับ
ก็
ตาทองมังเงินนะพรมาทองนะพรมาทองเข้าของนะ
เออ
รวยนะ นะทามังเงินนะพรมาทองนะพรมาทองเข้าของนะรวยนะ ใช่แล้วนะ
ผู้เบิกบานผู้มีความโชคดีนะครับตามศรัทธารับผ้ายันหนึ่งผืนทำบุญสร้างโบสถ์วัดบางไทร
คนเยอะ งานประจำปี
ตำบลบางบอนสีอำเภอบางเหลืองจังหวัดนครปฐมณ บัดนี้ วัดไร่ขิงร่วมกับมูลนิธิวัดไร่ขิงสร้างโบสถ์หลังนี้ขึ้นมา อาตมาก็เป็นสะพานบุญต่อ
อ๋อแล้วอาจารย์อ่ะ
จารย์เข้าไปในโบสถ์
กันให้คุณโยมนี้นะ
ฮะ
ตามศรัทธารับผ้ายัน
จารย์เข้าไปในโบสถ์
โยมชะลอไม่เข้า
ถ้า100 บาทขึ้นไปได้รับผ้าหนึ่งองค์
กลัวรองเท้าหาย
ไม่มีคนเฝ้า
คุณโยมเอาแผ่นทองสักแผ่นหนึ่งนะมาปิดพระป่าเลไลหน่อยงดกลับคืนข้างบนนี่นะ
ใส่รองเท้าแพงมาไม่กล้า
คนเยอะเหมือนกันนะ
คุณโยมอธิษฐานก่อนนะ
ถอด
คนเยอะเหมือนกันนะ
ทำบุญ100 บาทรับผ้าหนึ่งองค์ขึ้นคอได้เลยนะรุ่นนี้นะ อธิษฐานก่อนแล้วก็ใส่ตู้เลยไม่ต้องซื้อนะ
แล้วมาไม่กี่คนแล้วไปอยู่ตรงไหนหมด
พระไปจับปัจจัยนะคุณโยมนะ
กลุ่มหนึ่งก็เข้าห้องน้ำอยู่ตรงนี้
พระไปจับเลย นะใส่ตู้
อ๋อ
เดินเลาะมาเข้าห้องน้ำตรงนี้เมื่อกี้ไง
เองได้เลยนะ โยมให้รับผ้ายันด้วยนะครับ
ไอ้กลุ่มนึงก็เข้า ไปใน
พระไปจับปัจจัยจับแต่ซอง
คุณอำนาจกับหลวงพ่อเข้าไปข้างใน
ใส่ตู้เลยลูกใส่ตู้
ใช่
ฝากฝังไว้ในพุทธศาสนาคุณโยมตามศรัทธารับผ้ายัน
ไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ย
นี้
ฮะ
ใส่ได้ลูกใส่ตู้เลยเดี๋ยวคุณโยมมาหาหลวงพ่อนี่100
ไม่เคยเข้ามาเลยเข้ามาแต่ไม่ได้เข้ามา
บาท
แล้วตอนนั้นไปไหนตอนไหนหลวงพ่อพามาตอนนั้น
ลึกๆอย่างนี้จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้ว
ผมเคยไปถ่ายดูถ่ายรูป
เออ
มากับพวกไม่เย็น วันนั้นไปไหนมา
พระเจี๊ยบหรือเปล่า
ฮะ
100 บาทรับผ้าหนึ่ง
พระเจี๊ยบหรือเปล่า
เออ นั่นน่ะเออ
เออ
100 บาทรับผ้าหนึ่ง ไอ้เด็กพระไม่มีใครก็ขอ
คนเยอะคนเยอะ ชมบรรยากาศอีกฝั่งเลย เมื่อกี้ไม่ได้เข้าไป
อ้าวแล้วไม่เอาพระแล้วยัง
ไม่ได้เอา
ฮะ
ไม่ได้เอา อ๋อ อันนี้ลิเกอ่ะ เออ เป็น ท่าน้ำ วัดไร่ขิง อันนี้เขาเรียกว่า แม่น้ำท่าจีน นะครับ เอา โยมนาฏไม่มาเหรอ โยมนาฏดูลิเกเหรอ
ไม่ รอจะอยู่กับอาจารย์
อ๋อ ปลาสวายเป็นตัวใหญ่ๆนั่นเลย
ขอเชิญเที่ยวงาน สมโภชพระบรมธาตุเจดีย์พระอุบาลีมหามงคล เริ่ม 4 ถึง 12 ตุลาคมเป็นงานบุญ งานใหญ่อีกงานหนึ่งณวัดไร่ขิงพระอารามหลวง ในงานจัดให้มีการแข่งเรือยาวประเพณี และเรือชุมชน
โป๊ะลอยน้ำ
สนุกสนานใน
ยาว
แม่น้ำท่าจีนหน้าวัดหลวงพ่อ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจชมเรือแข่งประเพณีในวันที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 บริเวณท่าน้ำหน้าวัดหลวงพ่อไร่ขิง ในงานสมโภชองค์พระบรมธาตุเจดีย์พระอุบาลีมหามงคล จัดเป็นงานบุญงานกุศลที่ยิ่งใหญ่อีกวาระหนึ่ง
บรรยากาศดี
วัดไร่ขิงพระอารามหลวง
ทำดีนะทำ
ขอเชิญเที่ยวงาน
เป็น
และขอเชิญ
ท่าน้ำวัดไร่ขิง
องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงได้ตามอัธยาศัย กราบไหว้ขอพรแก้สินบนได้ตามปกติ
เหมาะ เป็นงานสมโภชพอดีทางวัดก็เลยคึกคัก
การแข่งเรือยาวประเพณี แล้วก็พุทธศาสนิกชนก็มาปิดทองหลวงพ่อได้ตามปกติ
ขออนุโมทนาทุกท่านเนาะที่รับชม
เดินทางมาปิดทองหลวงพ่อ
หน้าฟ้าใหม่จะพาไปไหนเราติดตามชมต่อไป
ชมการแข่งเรือยาวประเพณี 5 ถึง 6 7 งานสุดท้ายวันที่ 12 จัดลงเรือท่องเที่ยว วัดไร่ขิงตลาดน้ำวัดดอนหวาย
โอ้โห
ด้วยความยินดี
เป็นตันเลยแล้วเนี่ย
งานวันที่ 4 ถึง 12 ตุลาคม ดอกไม้ธูปเทียนทอง
ฮะ
อยู่ที่เดียว
โอ้ยมาหลายแถบบัดย่ำ
เพื่อเป็นการต้อนรับเดินทางแสวงบุญทุกวัน
ไปหาอยู่ นั่นนะ เออ
วัดไร่ขิง
ไม่เอาไม่เอา
จะจัดดอกไม้ธูปเทียนทองมอบไว้ให้เกิดความสุขแก่การเดินทาง
เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรเอาเลย เอาเลย
สู่การเจตนาในศรัทธาเพื่อแสวงบุญ
โอ้โห
พบกันที่เดียวตรงนี้ที่นี่ศาลาจตุรมุข เป็นโอกาสดีที่พวกเราเดินทางไม่ได้นัดหมายมาพบกันได้ในสถานที่แห่งนี้
เป็นพันตัวเลยแล้วเนี่ยเป็นตันเลย เป็นตันเป็นตัน
โดยใจตรงกัน
เออ
และมีศรัทธาตรงกัน กราบองค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
โอ้โหโน่นโน่นโน่น ไลฟ์สดเลยแล้วเนี่ย
ในพระนามหลวงพ่อวัดไร่ขิง
เออโน่นน่ะ
หาหลวงพ่อไม่ได้จุดธูปเทียน บูชาหลวงพ่อที่เดียวหน้าพระอุโบสถ ปิดทององค์จำลองขวามือซ้ายมือ นั่นคือที่ปิดทององค์จำลอง องค์หลวงพ่อลอยน้ำศักดิ์สิทธิ์คือพระประธานปางมารวิชัย
ฮะ โอ้โหไลฟ์สดเลยเหรอพ่อ
ประดิษฐานเหนือฐานชุบและชี
โอ้โหไลฟ์สดหรืออัดวิดีโอ
ไม่ วิดีโอ
เหรอ
ให้ลูกขึ้นไปกราบขอพรขอบารมี
ก็เลยลองใส่ไอ้นี่ดูมันก็ติดอยู่
ติด
เนี่ย
เนี่ยแหละถ้าไฟมันค้างอย่างเงี้ยคือมันติด
โชคดีตลอด
มันทำงานตลอด
ครับ
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมด
มันเชื่อมต่อแล้วง่ายๆมันต่อกัน
อันก่อน
ภัย
มันไม่ติด
อันก่อนนี่ไฟมันไม่พอ
มีครอบครัวลูกไม่ว่าจะระดับและฐานะใดก็ขอให้มีแต่ความ
อันนี้พอได้
ไฟมันไม่พอมันก็เลย
สุขความ
ก็เลยเอามาลองดู
ติดดับติดดับติดดับ
คิดการใดสิ่งใดสมความ
<coughs> Wi-Fi ไม่มีก็เลย
ฮะ
ปรารถนา
Wi-Fi
ที่เราได้มีเวลา
ไม่ถึง
ไม่ถึงพออยู่ในรถพระไม่ได้เอามา
ทุกวัน มาปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิง
อาพระอาจารย์
แต่ละครอบครัวคงไม่ได้มาทุกวัน
ไม่เป็นไรเอาเลย ระวังอันนี้ร่วงแล้วเนี่ย
มีสักวันหนึ่งใน 2-3 เดือน
เพราะมันไม่มีซิปเนี่ยระวังร่วงเนี่ยพวกนี้
โอกาสดีที่
ก้มลงก็ไหลลึดเลย
ทองขอให้โชคดีตลอดกาล
เรียบร้อยปลากิน
ขอต้อนรับทุกท่านที่เดินทางมาช่วง
เออ
ก็พบกันที่ศาลา
เอาเขาสาวๆกำลังเซลฟี่แล้วเอา
ที่ท่านจะมาเช่าพระบูชาก็อยู่ด้านหลังพระอุโบสถ เช่าวัตถุมงคลก็อยู่หลัง
เยอะเลยแล้วจะเป็นตัน
กำหนดพระ
โอ้โห
วัตถุมงคลไว้สองที่นะ
ไม่ไปไหนเลย
มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงมีท้าวเวสสุวรรณ
อยู่นำสำราญอุดมสมบูรณ์
อยู่ด้านนอกปฏิปต่อจากพระบูชาคือหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นพิเศษ
ไปได้เวลา
ถือดอกไม้เดินตรงเข้าประตูที่หนึ่งซึ่งหน้า เบื้องหน้าคือ
ตัวอย่างนี้เลย
องค์ท้าวเวสสุวรรณในวัตถุมงคล
อันนี้เป็นท่าเรือเนาะ
ตรงก่อนแล้วก็ไปปิดทองข้างล่างนะ
ซื้อตั๋ว ท่าเรือ ล่องแม่น้ำโอ้เราไปแล้ว
แล้วก็นำวัตถุมงคลหลวงพ่อรุ่นพิเศษออกจากการปิดทองในพระอุโบสถแล้ว
ไปแล้วเราไป
ทำบุญจัดกิจกรรมหล่อพระ
อนุโมทนาเนาะ
ถวายสังฆทาน สร้างอุโบสถ เสร็จแล้ว